ได้มาทำพิธีเนาะแล้วก็ได้มาที่ถ้ำพระมารดา แม้แต่องค์เทวรูปท่านเนาะเล็ก แต่นี่คือองค์พระกฤษณะแต่ว่าหลายๆคนก็คิดว่าเป็นองค์พระแม่แต่ก็เป็นภาคหนึ่งของพระแม่เหมือนกัน
นะคะ
เนาะแล้วก็หลายๆคนมาขอพรที่นี่ก็ได้รับพรสำเร็จวันนี้ได้รับพลังอะไรไหม
รับเจ้าค่ะพลังท่านเปี่ยมล้นลูก รับได้ถึงพลังของท่านสถานไปทั้งตัวเลยเจ้าค่ะ
เหรอ
ขนลุกแล้วก็แบบมีอาการสั่นแรงกว่าทุกครั้งที่ลูกมา วันนี้เจ้าค่ะรับพลังท่านได้เยอะมาก
ใช่ไหม วันนี้เป็นพิธีที่แบบว่ารู้ได้เนาะว่าเป็นพิธีแบบ
ขน
ศักดิ์สิทธิ์อะนะ
ขนยังลุกเลย
พลังเยอะอะแม่รู้เลยอะว่า
ใช่เจ้า
หลายภาคเลยนะ
ท่านเมตตามาแบบท่านมาทุกภาคเลยอะลูกยังไม่มีบุญวาสนาไปถึงหาท่านที่เนปาลใช่ไหมเจ้าค่ะ
อืม เออท่านบอกว่า
แต่ลู
เออ
กก็ยัง
แล้วก็อินเดียด้วย
ได้รับความเมตตาจากท่านท่านให้บอกเนรมิตที่นี่เหมือนเนปาล
เออ
ซึ่งลูกยังคงไม่มีบุญได้ไปถึงนู้นนะเจ้าค่ะ
รู้สึกพลังในเวลานั้นเป็นยังไงบ้าง
มัน
เป็นอีกมิติหนึ่งไหม
ใช่เจ้าค่ะมันแบบ มันเหมือน
ก็ดูดิฝนตกแล้วก็แดดออก <laughs> จริงเลยนะ
ใช่ได้จำมนได้อะไรแล้วตอนที่ ที่ลูกเข้ามาแล้วลูกหาทางเข้าไม่เจอใช่ไหมเจ้าคะ
เออ
อยู่ๆก็มีผู้ชายเดินมาบอกให้เข้าทางนี้ลูกก็ยังพูดกันว่าอย่าส่งคนมาเรียกแล้ว
เหรอ
เจ้าค่ะ
นะสาธุนะมีความสุขนะ
สาธุเจ้าค่ะ มีความสุขมากเจ้าค่ะ
สาธุอ่ะ สาธุสาธุ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ มีแต่ความปิติแล้วก็ สบายใจ อิ่มเอิบใจ
สัมผัสจากการที่ ได้รับพลังที่เนี่ยที่ท่านบอกว่าให้เนรมิตเป็นเหมือนเนปาลอินเดีย
ใจใช่
และพลัง ความรู้สึก เหมือนนะ
เห
เหมือนเราขึ้นเขาไป
มือนขึ้นเขาลูกคิดถึงท่านอยู่บนเขา
อืม
อยากท่านมา
ใช่ไหม
ดีใจ
สัมผัสได้
แต่ลูกรู้สึกว่าลูกมีความเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ อิ่มเอิบใจจริงๆ
อืมใช่ไหม ปิติสุขน้ำตาไหลเลยเนาะวันนี้เป็น ที่ บอกว่ายังไง
มันเป็นมงคลค่ะ อย่างหนึ่งที่ลูกไม่ต้องการมาที่นี่แล้ว
อืมท่านบอกว่า เพราะว่าเหตุบ้านการเมืองหรือว่าอะไรต่างๆท่านมา
ใจ แต่ท่านให้ไปลูกก็ยินดีที่จะไป
แต่ปีนี้ก็คือท่านบอกว่าไม่ต้องไป นะแล้วปีหน้าค่อยไป
ใช่ค่ะ
<laughs> นะ
มีความ สุขใจจริงๆ
อืม เนาะปิติสุขนะ
ใช่เลย
ที่ร้องไห้นี่คือปิติสุข
ปิติสุข
เนาะน้ำตาอาบแก้มเลย
ได้ค่ะ ดีใจ
ได้รับหลายภาคหลาย
ภาคหลายภาคหลายปางเจ้าค่ะแต่ที่รับได้ก็คือย่าที่ องค์ใหญ่ที่แก่ๆลูกก็คิดถึงในตำหนัก ที่เราไป ที่ท่านบำเพ็ญแก่
ปฏิเวลา ที่ขึ้นไป
ใช่
ที่เหมือน
ใช่ค่ะ
แล้วที่จำมูลจำได้ไหม
จำหมู
ที่อินเดีย
อินเดียจำได้ค่ะใช่ค่ะจำบรรยากาศได้ใช่ใช่ค่ะ
จำบรรยากาศได้ไหม มาด้วยไหมเห็นไหม เห็นภาพท่านไหมจำได้ไหม
ใช่ค่ะ จำได้ค่ะ
จำในตอนที่คนอินเดียมาหาแม่
ใช่ใช่
ที่ตรง
ใช่ ตรงข้างหน้าใช่ค่ะใช่ค่ะท่านก็มีความ
ในถ้ำ
ได้ มีความแข็งแกร่ง
ถ้ำเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ในถ้ำเนี่ย
ใช่
จำได้นะ
จำได้จำได้ที่ท่านสอน
จำได้นะ
ใช่ค่ะ
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุนะ วันนี้เป็นไง
วันนี้ก็บารมีท่านมาเต็มนะ ลูกสั่นมาทุกภาคทุกปางนะ
เห็นภาพที่ แบบที่ลูกไปอินเดียเนปาลกับแม่
เห็นที่กาลิจกโมคคลากมนามาก่อนนะ
ได้ ตอนแรกเลยเป็นองค์ปฏิวราแม่ปฏิวราใช่ไหม
จ้ะปฏิวราจ้ะ
แล้ว
แล้วก็ จำได้หมดนะจำมูล
โกกาตา
โกกาตาอีกนะ
แล้วที่จำได้ไหม
จำได้จ้ะ
เห็นเด่นคือองค์ไหน
ที่ลูกเห็นนะจ้ะ องค์ภาคแก่แก่มากที่ไปขึ้นที่
ยอดเขา
ยอดเขาจ้ะที่ล่าสุดนะจ้ะที่ลูกไปอะจ้ะ อันนั้นที่ลูกเห็นมากที่สุดนะ
แล้วเป็นยังไงวันนี้รู้สึกที่นี่เป็นมิติ
รู้สึก มิติเลยนะแบบ
เหมือนไปอยู่ที่นั่นไหมเหมือนไหม
เหมือนนะ
เหมือนขึ้นเขา
พลังค่ะพลังท่าน
เหมือนขึ้นไปบนเขาป่ะ
เหมือนค่ะมันจุกมันเป็นพลังที่แบบว่า มันข้างในอะจ้ะมันต้องปล่อยออกมาจ้ะ
อืม
แล้วลูกก็ต้องปล่อยจ้ะเพราะว่ามันอั้นนะ
อืม
พลังท่านส่งมานะแล้วลูกก็เป็นสิงโตท่านลูกก็ต้อง
ร้องออกมาเลย
อย่างเงี้ยนะ จ้ะ
ใช่ไหมสิงโต
เพราะว่าท่านมาจ้ะ
ใช่ไหม
ท่านมาจ้ะ
แล้วรู้สึกยังไงพอได้ระบายออกเหมือนว่าโล่งแล้วร้องออกเป็นยังไง
ร้องไห้จ้ะปิติจ้ะมีความสุขนะที่ท่าน มาเมตตาให้พรประทานพรให้กับลูกจ้ะ ลูกก็รู้สึกว่าลูกได้รับแล้วลูกก็พูดพลังของท่านว่า กระซากระซาจ้ะความรวยนะจ้ะ เป็นมนต์ของท่านนะจ้ะ
นะวันนี้ก็ได้มาร่วมทำพิธีนะสาธุ
จ้ะ สาธุนะ
ปีแรกนะเจ้าค่ะที่ได้มาร่วมพิธีบวงสรวงณสถานที่แห่งนี้ ก็รู้สึก
เห็นมิติไหม
เห็นมิติเห็นพลังที่ได้ที่ท่านมา สถิตณกายสังขาร อาจารย์แม่ รู้สึกว่ามันไม่เคยเห็นนะเจ้าค่ะ รู้สึกเป็นพลังที่โอ้โห เหมือนของจริงอ่ะเหมือนท่านมาจริงๆเหมือนไม่ใช่กายสังขาร เหมือนท่าน องค์พระมารดามาจริงๆอ่ะประมาณนั้นนะเจ้าค่ะ
ก็ทักมาจริง
ตัว ไม่ มันเหมือนกายสังขารที่ว่าตัวท่านเลยอ่ะเจ้าค่ะ
ๆอ๋อ
ลูกรู้สึกว่านี่คือตัวท่านนะอะไรอย่างเงี้ย เจ้าค่ะ
เหรอ
ประมาณนั้นรู้สึกแบบ
สัมผัสได้อย่างนั้นเลย
สัมผัสได้รู้สึกว่าพลังมาแบบเยอะมาก พลังท่านมาแบบเปี่ยมล้นมา ประทานพรให้กับลูกศิษย์ทุกท่านทุกคน ด้วยความ เชื่อว่าและ
เมตตา
ด้วยความเมตตาและเชื่อว่าลูกศิษย์ทุกคนก็ปลื้มปิติ ไม่ต่างกันกับที่ลูกได้รับ
เห็นหลายๆภาคไหม
เห็นเจ้าค่ะเห็นหลายๆภาคไม่ว่าจะเป็นทุกภาคเลยนะเจ้าค่ะ องค์ทุกๆองค์ทุกๆพยานบารมีที่มา
ใช่ไหม
ปลื้มค่ะปลื้มมากปลื้มมากเจ้าค่ะ
นะสาธุนะ
สาธุเจ้าค่ะ
ได้รับพรนะเป็นเศรษฐีนะ
ได้รับพร สาธุ
สาธุสาธุ หน้านะ ได้มาร่วมพิธี รับบารมี
เจ้าค่ะ
พระมารดาพ่อทุกปางเนาะ
เจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ปลื้มปิติสุขเจ้าค่ะข้างในดีใจ
เหมือนย้าย ยานท่านมาเนรมิตที่นี่เป็นอินเดียเนปาลแล้วรู้สึก
ใช่เจ้าค่ะ
เป็นมิติไหม
เป็นมิติอีกแบบหนึ่งเจ้าค่ะ
ใช่ไหม
จากที่เราจัดงานแต่ละครั้งแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันเจ้าค่ะ
วันนี้ฝนตกด้วย
ฝนตกแป๊บนึงแบบเหมื
เหมือนทุกครั้งเลยนะ
อนกับ
พรมน้ำมนต์
น้ำมนต์โปรยแบบว่าเบาๆใช่เจ้าค่ะ
ใช่ ได้ถึงเวลาแล้วไง จริงนะพอถึงเวลาก็พรมน้ำมนต์แล้วเห็นป่ะลูก
ใช่เจ้าค่ะก็แป๊บโปรยแล้วก็พอย่าใหญ่ก็ยังไม่ยอมมาจนแดดเปรี้ยงมีอาทิตย์ทรงกฎนั่นนะเจ้าค่ะ
เออ
ย่าก็ประทับได้เลยใช่เจ้าค่ะใช่
ใช่ไหมใช่ไหม ยังไม่ได้เวลาก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะ
ยัง ไม่ได้เวลาสวดมนต์ยังไงก็ไม่ยอมเจ้าค่ะแต่พอพระอาทิตย์ทรงกฎ
อืม ใช่ ลูกเห็นเหรอ
เห็นเจ้าค่ะ
เห็นพระอาทิตย์ทรงกลดเลย
เห็นเจ้าค่ะพอพระอาทิตย์ทรงกฎปุ๊บ
เหรอ
ย่ามาเลยเจ้าค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ลูกขนลุกร้องไห้เลยเจ้าค่ะ
เออ
แบบ
แม่ก็ยังว่า
จุกอยู่ข้างในแบบ
สรรเสริญกันแล้วไม่ดังก็ยังท่านก็ไม่มาสักที
ดังก็ไม่ยอมมาเหมือนกับรอเวลารอจังหวะเจ้าค่ะ
เนอะ อืม มันจะเป็นช่วงเวลาเหมือนกันนะว่า
ใช่
จะให้มาว่า9:45ก็ยังไม่ทันไง
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะยังต้องจัดกันแล้วก็เวลาพอเสร็จใกล้ๆจะเสร็จปุ๊บ น้ำมนต์พรมมาเลยได้เวลาแล้วไง
ใช่ ใช่ ได้เวลาแล้วเจ้าค่ะ
เออ
แล้วก็พอทำพิธีแดดมาแล้วอะไรละอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
เนอะ
ใช่
เป็นอะไรที่แบบหลายฤดูเลยนะ
อัศจรรย์ใช่เจ้าค่ะ
เป็นอย่างนี้ตลอดนะ
เป็นตลอดที่ว่าเราทำพิธีทุกพิธีเลยเจ้าค่ะ
ตอนงาน หน้าศาลากลางก็เป็น
ใช่เจ้าค่ะ
ที่ฝนตก
ฝนตกแล้วก็พำพำ
พรำๆแล้วก็แดดออกแล้วก็
ใช่ เหมือนกับเป็นน้ำมนต์จากย่าเจ้าค่ะมาให้ทุกคนแบบว่าเหมือนกับว่า
หลายฤดูอ่ะ อืม
พรมให้ทุกคนได้ทั่วถึงเจ้าค่ะ
วันนี้ก็มีความสุขนะ
มีความสุขมากเจ้าค่ะ
ได้รับพลังนะ
ได้รับพลังแบบเต็มเลยเจ้าค่ะ
เนาะ
เจ้าค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าคนก็มาเยอะด้วย
ใช่คนนี้คนเยอะใช่เจ้าค่ะ
นะ ครั้งก่อนลูกก็ได้มาใช่ไหม
คนมารอตอนเช้า เจ้าค่ะตอนเช้าที่ลูกมาถึงมาจัดของคนก็รออยู่ข้างล่างเดินไปเดินมาเจ้าค่ะ
อืม นะ มีหลายๆคนที่มาแล้วก็กลับก่อนก็มีนะที่มารอตอนเช้า
ใช่ใช่เขามารอใช่เขาก็ถามว่าเมื่อไหร่บอกอ๋อต้องรอเลิกรอดูเวลาสะดวกแบบว่า
เลิกสะดวกใช่
เลิกสะดวกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยโอเค
วันนี้แบบ ดีใจมากแล้วก็เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ว่าย่ารับรู้ถึงสิทธิ์ทุกคนจริงๆว่า ว่าศิษย์แบบเป็นเช่นไรแล้วท่านก็เมตตามากๆเหมือนแบบ
เห็นหลายๆภาคไหม
เห็นหลายภาพมากแล้ววันนี้เหมือนย่าก็รู้ว่าลูกตั้งใจมากๆแล้วแบบ ย่าแบบเมตตาต่อลูกมาก
ส่งพลังให้เยอะเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เหมือนสิ่งที่ลูกคิดอะย่า คือให้พรทุกอย่างที่ลูกขอเลยว่าลูกกำลังจะก้าวไปทำอะไรแล้ววันนี้ลูกแค่ตั้งจิตว่าลูกอยากมาขอให้ย่าเมตตาย่าก็เมตตาอย่างนั้นจริงๆค่ะมันเป็นอะไรที่มากเลยวันเนี้ยแล้วมันรู้สึกว่ามันรับได้เต็มที่มากลูกก็ดีใจมากที่แบบ ที่ได้เจอย่าในวัน ที่ลูกยังแบบ ยังได้รับพลังดีๆค่ะย่า
ได้พลังนะพลัง
ใช่ได้มากๆจริงๆวันนี้ตั้งใจจะให้ย่าปลงผมด้วยเพราะว่าลูกจะบวชสามเณรีในปีหน้า
นะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวรอ วันหน้าแต่วันนี้ก็คือเหมือนเป็นการนิมิตใหม่ที่ดีที่ลูกจะเริ่ม ธุรกิจเริ่มทุกอย่าง ย่าให้คำสอนที่ดีมากค่ะแล้วก็ได้พลังที่ดีเป็นสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวแล้วก็เป็นหลักธรรมที่ใช้ได้จริงๆค่ะ
นะ
ใช่ค่ะอดย่าเมตตามากๆค่ะ
สาธุนะลูก
ดีใจมากค่ะวันนั้น
สาธุสาธุ เป็นไงบ้าง
เจ้าค่ะ ลูกก็ได้รับพลัง จากพระมารดาย่าใหญ่เจ้าค่ะ มีความสุขเจ้าค่ะ ได้รับ ปิติสุขและพลังของท่าน มาประทานพรแล้วลูกประทับใจมากเลยเจ้าค่ะ เจ้าค่ะลูกมีความสุข
เคยมาแล้วใช่ไหมแล้วแตกต่างนะปีนี้พลังนี้
แตกต่างมากเลยเจ้าค่ะ แต่
หลายมิติเลยใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ ได้รับพลังรับรู้ว่าพลังของท่านมาหลายภาคเลยเจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
นะ
ลูกรับรู้
เหมือนแบบว่าเหมือนอีกมิติหนึ่งนะลูกสัมผัส
ใช่
เพราะว่าท่านบอกว่าให้เป็นเหมือนท่านมาให้ ที่เป็นเหมือนเนปาลเหมือนที่อินเดียเลย
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เห็น เรียกว่าพลังธรรมชาติ ที่มีฝนตกแดดออกอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่มาครบเลยเจ้าค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ทั้งแดดหุบฝนตกแดดออกอะไรเงี้ยใช่ไหมหลายฤดูเป็นบรรยากาศที่แบบ
ใช่ ใช่เจ้าค่ะใช่ ใช่เจ้าค่ะ
ธรรมชาติให้เห็นนะ
เจ้าค่ะ
พอทำอะไรเสร็จแล้วฝนก็พรำลงมานะเห็นไหม
เห็นเจ้าค่ะ
ใช่ไหม
รับรู้ลูกรับรู้เจ้าค่ะ
นะวันนี้ก็สาธุด้วยนะลูก
ค่ะ วันนี้ปิติมากเจ้าค่ะ แล้วก็ไปไหว้ วัดก็รู้สึก อิ่ม ในใจแล้วก็มาที่ องค์เจดีย์ตรงนี้ก็ ร้องไห้จนดีใจจนร้องไห้ ตอนที่พระแม่ ท่านย่าลงเจ้าค่ะ ก็ดีใจข้างในรู้สึกดีใจมากเจ้าค่ะ ปิติมาก แล้วก็ ข้างในนี้รู้สึกโล่งตอนที่ร้องไห้ แบบเหมือนกับดันออกอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ดันออกแล้วก็ร้องปิติ ยินดีมากเลยเจ้าค่ะ ที่ได้มาในวันนี้ เจ้าค่ะ
ได้เห็นภาพของพระมารดาไหม
ได้เห็นเจ้าค่ะ
หลายๆภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้สึกสัมผัสได้ไหม
สัมผัสได้เจ้าค่ะพระแม่ ตุลคาพระแม่กาลีค่ะ
ใช่ไหมหลายๆภาพเนาะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อิ่มสุขไหม
อิ่มสุขมากเจ้าค่ะอิ่มมากเลยวันนี้เจ้าค่ะจนปิติมากร้องไห้เจ้าค่ะ
นะ เห็น บรรยากาศที่แบบนี่เลยนะ
เจ้าแล้วก็
อีกแบบนึงเหมือน
มาให้พรด้วยครั้งแรกที่มาตอนที่จะถึงสถานที่แห่งนี้เหมือนกับว่าจะพระมารดาให้พรโปรยน้ำ โปรยมนต์มาเจ้าค่ะใช่
น้ำมนต์ พำฝนตกพำนะ
เจ้าค่ะ
เป็นอย่างนี้แหละตลอดเลยนะเห็นปะเห็นมิติของท่านนะ
เจ้าค่ะ ค่ะ
นะสาธุ
ค่ะสัมผัสค่ะ
ลูกปลื้มปิติมากเจ้าค่ะมีความสุขรู้สึกว่า มีพลังมากที่ย่ามา ลูกดีใจมากลูกไม่เคยมาณตรงนี้ นะคะ ลูกดีใจมากเจ้าค่ะ และ
ความสุขนะ
มีความสุขมากและดีใจที่ได้มารับใช้พระมารดาเจ้าค่ะ
ได้หัวใจศรัทธาเนาะได้มาร่วมพิธีนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ได้เห็นภาพพระมารดานะที่นี่เนาะแล้วก็
เจ้าค่ะ
พลังบารมีท่านก็มาก
ยิ่งใหญ่เลยเจ้าค่ะขนลุก
หลายๆภาคมารวมกันที่นี่เลย
ใช่เจ้าค่ะ
มารวมที่นี่ใครที่มาขอพรที่นี่พลังท่านก็อยู่ที่นี่
ใช่ ใช่ใช่
อยู่ที่พระองค์ท่านที่ถ้ำนี้แปลงเหมือนจากถ้ำที่เนปาลแล้วก็อินเดีย
เจ้าค่ะ
ในถ้ำที่อินเดียด้วยท่านก็มาให้พรลูกหลานนะ
จะรู้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากเจ้าค่ะ
นะ
ค่ะ
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะที่เนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ
เพราะว่าอาจารย์แม่ ก็ได้รับพร
ใช่
เกิดจากที่นี่
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ ลูกถึงมาถึงพระมารดาเจ้าค่ะถึงได้ศรัทธาในพระมารดามาก
เชื่อมั่นนะเชื่อไหมเชื่อนะ
เชื่อเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุ
สาธุนะ สาธุนะลูก
ก็วันนี้มีความปลื้มปิติมากๆเจ้าค่ะ แล้วก็ รับ พลังจากพระมารดาย่าใหญ่ได้ เยอะมากๆเจ้าค่ะ
เยอะไหม
เยอะเจ้าค่ะ
เห็นไหมธรรมชาติฝนตกเลยนะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็โปรยๆนิดนึงพรมน้ำมนต์เนาะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เห็นปะความอัศจรรย์
อัศจรรย์มาก
อันนี้เรียกว่าอะไร
อันนี้เรียกว่า
เหมือนท่านแสดงปาฏิหาริย์หรือว่าให้เราเห็นว่า
เจ้าค่ะ
เมื่อพร้อมแล้ว ท่านจะพรมน้ำมนต์มาแล้วก็
เจ้าค่ะ
ทำพิธีได้เนี่ย
เจ้าค่ะ
เข้าใจป่ะแต่ไม่ได้ฝนตกนะ
เจ้าค่ะ
พรมน้ำมนต์ให้
เจ้าค่ะ
นะเข้าใจนะ นะสาธุนะ
สาธุเจ้าค่ะ